สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการสุ่มอีเวนต์จี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาตามหาสองจี้นะเพื่อนๆนะ โดยเป็นสองจี้สุดยอดการโจมตีแห่งยุคเลยก็ว่าได้นะ โดยที่จี้แรกที่ผมมาตามหานะครับ นั่นก็คือจี้ดาร์คราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าจี้เนี้ย เกิดมาเพื่อทุกตัวละครที่ไม่มี skill พื้นที่นะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น President โค โค คาริน หรือว่าโกลเด้นคาริน หรือว่าจะเป็น ฮอลัส แบ็คฮอลัส หรือว่าจะเป็นแซนดี้นะครับเพื่อนๆนะ ไอ้พวกตัวละครที่แบบไม่มี skill พื้นที่ในตัวเองเพื่อนๆ เอาจี้เนี้ยไปบอกเลยว่าโคตร god นะครับ จะกลายเป็นตัวที่มี skill พื้นที่นะครับ ไอ้ skill โลกมืดเนี่ยเพื่อนๆ มันเป็น skill ที่แบบปิดสกอร์ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าโลกมืดเนี่ยมันทำให้ skill ทุกอย่างของฝั่งตรงข้ามไม่ทำงานนะครับ รวมถึงจี้ด้วยนะครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะใส่จี้ยกเว้นมา หกร้อย จี้นะ หนึ่งพัน จี้ก็ไม่แสดงผลนะครับเพื่อนๆนะ ตายอย่างเดียวเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ skill โลกมืดเนี่ย combo คู่กับพวกตระกูลจี้กุหลาบนะครับเพื่อนๆนะ หรือว่า skill กุหลาบนะ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามมันโดนกุหลาบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่า skill ฝั่งตรงข้ามไม่ทำงานนะครับ ไอ้พวก orb ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆนะ พอโดนโลกมืดเข้าไปเนี่ย เนี่ยคือสุดยอดจี้ของตัวละครที่ไม่มี skill พื้นที่นะครับเพื่อนๆนะ ควรจัดนะครับเพื่อนๆนะ ทำให้เราแบบ การันตีการฆ่าฝั่งตรงข้ามได้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะ เป็นจี้ที่มีสามความสามารถนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือ skill โลกมืดนะครับ พื้นที่โลกมืดนะ แล้วก็จะมี skill เนรเทศสองครั้งนะครับ แล้วก็จะมี skill ย้ายตัวคูณทำให้เราโดนความแพงของเมืองของฝั่งตรงข้ามเบาลงนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ดีมากๆนะครับ อันนี้คือจี้แรกที่ผมจะทำนะครับเพื่อนๆ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือจี้ดาร์คคาปิบาร่ากุหลาบต้องสาปครับ เป็นจี้บัตรเชิญ number one ของสายล้มเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าให้มาถึงสามความสามารถ meta ตึงๆนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือ skill โจมตีบัตรเชิญนะ skill เมล็ดพันธุ์กุหลาบต้องสาป skill ขังคุก โคตรจะแบบแทบมันไม่มี skill ไหนที่แบบไร้ประโยชน์เลยนะครับในสาม skill เนี้ยคือมันได้ใช้จริงๆคือสาม skill นี้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใช้ได้แทบจะทุกตัวละครเลยนะครับ ช่วง meta ยุคนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไนกี้หัวม่วงเงี้ยอ่ะก็ใช้ได้เพื่อนๆ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรก็ใช้ได้นะครับ โดยอนก็ใช้ได้ พระอภัยมณีก็ใช้ได้ แซนดี้ แบ็คฮอลัสเนี่ย โอ้โห ตึงๆเลยนะเพื่อนๆนะ เด็กชายฮุนก็ใช้ได้เพื่อนๆ โอ้โห ตัวละครอย่างแชมินก็สามารถใส่ได้นะครับ โคตร god เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าแทบจะทุกตัวละครเลยนะครับ ที่ต้องการใช้ skill บัตรเชิญนะเพื่อนๆ จี้เนี่ยโคตรตอบโจทย์สุดๆ มาครับเพื่อนๆ งบ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ดูซิเราจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ ไป let's go ฮึบ สุ่มแบบหนึ่งร้อยนะครับเพื่อน อืม ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> อึ๊บ ยังยังนิ่งลูก เออ มาแล้ว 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 ฮึบ ยังเงียบลูก ยังเงียบ โอ้โห ยาวไปเพื่อนๆ ยาวไป ฮึบ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ย อย่างเงียบลูกอย่างเงียบอย่านิ่ง เพชรก็จะหาได้โอ้โห โอ้โห <laughs> อย่านิ่งสิลูกโอ้ย ฮึบ หืม เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามพัน โอ้โหเข็มแต่ดีนะเนี่ย
What?
โอ้โห
What the
ได้ได้หินโง่ๆมาเพื่อนฮึบอืมสามแล้วสามแล้วหาเท่าไหร่วะ ฮึบเออมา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  มันต้องใช้เท่าไหร่วะเพื่อน ก็คือ หก เอส ใช่ไหม หก เอส ก็ สิบสอง เอ บวก โอเคโอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบหืม โอ้โห โอ้โห โอ้ยเฮ้ย หืม สุ่มที่มือแต่ร้อนที่หัว มาหน่อยมา โอ้ย โอ้โหเงียบกิ๊บเออมันต้องอย่างนั้นลูกห้าแล้วห้าแล้ว ฮึบ มาเลยลูกมาเลยลูก ฮึบ อื้อหือ ฮึบ อ่ะทำไมหมุนดิวตี้วะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หนึ่งสองสาม มาเลยครับ โอ้โหยัง มึงหายไปเลยอะ ฮึบ โอ้ ฮึบ อืม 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 ฮึบ
What?
โอ้โห แย่แล้วเพื่อน
What the
ส่งไม่ดีนะอย่างงี้ อ้ายมาหน่อย อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย อย่าหายสิวะ ฮึบ มาเลยลูก อย่านิ่ง โอ้โห เฮ้ย งามไส้แล้วมึง <laughs> อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย โอ้ยเหี้ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ยเสียงอ่อน โอ้โหนี่สุ่มทิ้งสุ่มทิ้งเลยเนี่ย เฮ้ย อย่าเกลืออย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย หืม เอาไปชั่งกิโลขายยังไงเนี่ย โอ้ <laughs> เอ้ย เอ้ย มาลูกอย่าหายนานอย่าหายนานมาอีกเอ้ยเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว แปดขาดอีกสี่โอเคลุย ฮึบ ก็สรุปว่าเราต้องหา A บวกยี่สิบสี่ชิ้นนะครับเพื่อนๆ โหแย่ว่ะ โอ้ เมื่อไหร่จะเอาแพ็คโฆษณามาให้เติมวะฮะ มันก็ขยันออกมาจังไออีเวนต์จี้ดาร์กเนี่ย <laughs> ฮึบ โอ้โห What the fuck? โอ้เพื่อนๆเฮียละ เฮ้ย ฮึบ สุ่มที่มือร้อนที่หัว ฮึบ โหอย่าหายนานอย่าหายนานขอร้องโอ้โหทิ้งช่วงนานจัด โอ้ยมาแล้ว อีกสามอีกสาม โอ้ยโอเคอีกเอ้ยโอ้โหโอเค ต้องอย่างนั้นสิลูก โอเคผมจะแลกมาก่อนนะครับ โอเค ผมจะเอาคาปิบาร่ามาก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆฮึบ โอเคต่อไปลุย อีกสิบสองอันโอ้โหจี้แรกเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นห้าเพื่อนๆ หมื่นห้า โอเคต่อไป อีกสิบสองชิ้น
What? What the fuck?
มาหน่อยครับขอร้อง โอ้ยโอเค สิบเอ็ดชิ้นอีกสิบเอ็ดชิ้น ปึ๊บ สิบเอ็ดชิ้นสิบเอ็ดชิ้น ทิ้งทิ้งช่วงทิ้งช่วง เฮ้ย ฮึบ ขอปิดสักหมื่นหนึ่งได้ไหม เฮ้ยอย่างนั้นแหละอีกสิบชิ้นอีกสิบชิ้นลูกสิบชิ้น ฮึบ โห โอ้ย เอ้ย ฮึบ
What? What the fuck?
<laughs> โอ้ยทิ้งช่วงนานเกิน ขายแดงก่อน แม่ง เนี่ยไอ้จริงๆตรงเนี้ยมึงควรจะขยายเป็นสัก สองพันช่องได้แล้วนะจริง อีกสิบชิ้นอีกสิบชิ้น ฮึบ อุ้ยดวงกูไปไหนวะเนี่ย เอ้ยเก้าเก้า เก้าชิ้น อืม เออ แปดแปดชิ้น โอ้โห อีกแปดชิ้น ฮึบ มาเลยครับ <laughs> โอ้ เอ้ย เท่าไหร่เจ็ดเหรอ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้โหสองหมื่นแล้วว่ะเพื่อน อีกเจ็ดชิ้นอีกเจ็ดชิ้น อ้าย ขอร้องขอร้องอ่ะจริง ให้กูเหลือเพชรไปทำตัวละครบ้างเลยนะจริง <laughs> แม่งทิ้งช่วงนานเกินไปแล้ว โอ้ย อื้อหือ โอ้โห โอ้โหอย่าหายนานนี่ลูก โอ้โห สุ่มหายสุ่มหายเลยเนี่ย เจ็ดชิ้น โอ้โห แย่แล้ว อย่างนี้วิกฤต อีกหก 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 เออ อีกห้า เออ อีกสี่ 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 เพื่อนๆ มาเลยครับ ขอร้อง อ้อย อื้อหือ อีกสี่ครับ อีกสี่ อีกสี่ไว้อีกสี่ ฮึบ โอเค อีกสาม โอ้ โห แม่งเอ้ย หายไปเลยเพื่อนๆ <laughs> เออ อีกสอง อีกสอง ขอร้องมา มาทีละสองอัน สองอัน โอ้โห ฮึบ อืม อีกอันหนึ่ง โห แม่งเกลือจริง นี่ขนาดไม่ได้ปิดแบบดาร์กนะเนี่ย อาย อาย อันเดียวเอง อื้อหือ อาย เอ้ย ปิด ปิดแล้ว โอเค โอ้ ปิดแล้วเพื่อน อ่ะ แรกมา ฮึบ ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อวัตถุดิบทำเป็นจี้ดาร์กนะครับ ไอ้สามอันนะนะ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ เพราะผมจะมาเติมอันนี้ด้วยจี้แปน ทำเป็นแปนเนเทศนะ แล้วคาปิบาร่า แล้วก็ ราชาที่ถูกเนเทศค้างคาวนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ สามจี้เนี่ย พอดี คุ้มๆเลยนะ สามสี่เก้าบาท ทำเป็นดาร์ก ก็สรุปเลยนะครับเพื่อนๆตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะ นั่นก็คือจี้ละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่กลางๆนะครับ ไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะ ถือว่า สมเหตุสมผลนะครับเพื่อนๆนะ โดยรวมก็ หมดไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเพื่อนๆนะ สองจี้นะ ก็สำหรับจี้ที่ผมทำมาครับ มันเหมาะกับสายลมมากๆนะครับเพื่อนๆนะ ไอจี้เนรเทศค้างคาวอ่ะมันทำให้ ตัวของ President Cole หรือว่าคารินนะครับ เก่งขึ้นมากๆนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็พวกตัวที่ไม่มี skill พื้นที่อย่างฮอลัสหรือว่าแซนดี้นะครับ เก่งขึ้นอีกหลายสิบเท่าเลยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนจี้บัตรเชิญคาปิบาร่าก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามัน สุดยอดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ขังคุกดอกกุหลาบบัตรเชิญโอ้โหตึงๆนะเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆนะ ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับเพื่อนๆนะ เก็บเพชรไว้ทำตัวละคร อัปเดตใหญ่กันด้วยนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> พูดถึงเรื่องเพชรแล้วเหนื่อยจริงๆเพื่อนๆนะแม่งมาทุกอาทิตย์จริงๆจี้ดาร์กนะไม่ไหวปั๊มเพชรแม่งแทบไม่ทันแล้วนะเพื่อนๆนะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อนๆนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย